เนี่ยจะเป็น Toyota Fortuner 3.0V นะคะ ตัวขับ 4 แล้วก็เป็นปี 2011 นะคะ สีภายนอกเนี่ยจะเป็นสีออกบอลทองนิดนึงนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ และตัวไฟด้านข้างของเขาเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์ HID นะคะ มาพร้อมกับจมูกหน้าของตัวรถนะคะตัวนี้ อีกทั้งมีกระจกด้านข้างเพื่อการมองที่สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะยางของเขาเนี่ยจะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ขนาด 17 นิ้วเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวนี้นี่เป็นยางปี 2019 นะคะ ถ้าใครสนใจก็แนะนำเลยนะคะ มาพร้อมกับบันไดข้างติดมากับตัวรถนะคะ ตัวนี้ ตัวจับด้านข้างของเขาเนี่ยก็เป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้จะเป็น 3.0 D4D VN Turbo ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้เนี่ยเบาะเป็นสีอะไรนะคะ ภายในของเขาเนี่ยออกแบบมาอย่างสวยงามนะคะ แล้วก็มีความสะดวกสบายมากเลยนะคะ เบาะเนี่ยเป็นสีครีมนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังด้วย ในตัวของพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็จะมีรองรับระบบพูดนะคะ แล้วก็โทรเข้าโทรออกนะคะ แล้วก็มีปรับปุ่มลดเสียงได้นะคะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวลายหินอ่อนนะคะ สีดำเข้มนะคะ มาพร้อมกับตัวหนังนะคะ หนังหุ้มที่เป็นสีเทาออกน้ำตาลนะคะ โทนสีของคอนโซลเขาเนี่ยก็จะเป็นคอนโซลสีออกเทาๆน้ำตาลนะคะ ตัดกับรถที่ออกสีครีมๆเบจๆนิดนึงนะคะ ตัวเกียร์นะคะจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแล้วก็ขับ 4 นะคะ สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะคะ ส่วนตัวจอเนี่ยจะเป็นจอแบบทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้เป็นของ Piorini นะคะ แล้วก็สามารถใช้ USB AUX ได้ตามสบายเลยค่ะ สามารถรองรับตัว YouTube แล้วก็แอปพลิเคชันอื่นๆในการฟังเพลงดูหนังได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเบาะด้านข้างคนขับนะคะ ก็เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ และที่สำคัญเนี่ยคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าเขาดูแลดีมากเลยนะคะ ก็มีการไปใส่พรมกระดุมมานะคะ ตัวนี้ ถ้าใครสนใจเนี่ยแนะนำเลยรถสวย เบาะภายในข้างหลังเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะ สภาพยังดีเลยนะ เป็นรถปี 2011 นะคะ รักษาดีมาก ตัวนี้เนี่ยพรมก็เป็นพรมกระดุมนะคะ ข้างหลัง มีแอร์ตรงกลางนะคะ ให้ใช้งานได้ คันนี้นะคะก็จะมี กล้องถอยหลังให้ใช้งานนะคะตัวนี้ สำหรับใครที่ มีขนสัมภาระมากมายนะคะ สามารถพับเบาะเก็บได้เลยนะคะ ตัวนี้ ก็มีแอร์ข้างหลังตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแอร์ด้านข้างค่ะ ทั้งสองฝั่ง ตัวอุปกรณ์อะไหล่ของเขายังอยู่พร้อมนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ตัวนี้